นี่รักครั้งใหม่ของคุณนะจะเป็นแบบบุพเพสันนิวาสนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าน่าจะเจอคนรักหรือความรักครั้งใหม่เนี่ยจากการเดินทาง ซึ่งหมายความว่าคุณอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้เดินทางไปอบรมไปเรียนนะหรือไปทำงานก็ดีนะคะหรือไปทำธุรกิจก็ได้นะคะการที่คุณพาตัวเองออกไปเจอสังคมนะหรือพาตัวเองออกเดินทางอ่ะมันทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่จะมาทำให้หัวใจของคุณเบิกบานนะ ความรักของคุณครั้งต่อไปเนี่ยรูปแบบของมันจะเป็นบุพเพสันนิวาสเลยจากการเดินทางนะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานนะหรือเดินทางเพื่อพบปะกับลูกคงลูกค้านะทำธุรกิจหรือว่าไปอบรมไปพัฒนาความรู้ความสามารถศักยภาพของตัวเองนะในการทำงานทำธุรกิจก็ได้หรือจะเป็นการเรียนต่อก็ดีนะคะเออการเดินทางเหล่านี้หรือแม้กระทั่งเดินทางท่องเที่ยวเองก็แล้วแต่จะทำให้คุณได้พบเจอความรักครั้งใหม่ ที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นความรักแบบบุพเพสันนิวาสหรือเป็นความรักแบบพรหมลิขิตนั่นเองอ่า นะใครรักคุณนายอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ